สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้อ้อมจะมาแนะนำวิธี test ปรินเตอร์ Deli นะคะ รุ่น ดี สาม หนึ่ง หนึ่ง เอ็น ดับเบิลยู นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาปกติหน้าจอก็จะมาหน้า Copy แบบนี้นะคะ สำหรับเมนูตรงนี้นะคะ ให้เรากดลูกศร ตามตามที่เขาบอกเลยนะคะ เป็นเมนู แล้วก็เราก็จะมาเจอเมนู Copy นะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่เมนู System Setting นะคะ แล้วก็มากดโอเคนะคะ หลังจากที่เรากดโอเคแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูขึ้นมาต่างๆนะคะ ให้เรากดเลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะคะ หาคำว่า Clean Mode นะคะ นี่มาเจอเมนูนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคนะคะ เป็นวิธีเทสลายเส้นของปรินเตอร์ยี่ห้อ Deli นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่เรากดโอเคแล้วหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นเป็น Clean Mode นะคะ แล้วก็ปรินเตอร์ก็จะปริ้นกระดาษออกมานะคะปริ้นลายเส้นออกมา หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ลายเส้น ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้า ตัวนี้เป็นสีแดง แล้วก็เส้นด้านล่างสุดเป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ดูในจอมือถืออาจจะไม่ค่อยชัด แต่ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่กระดาษปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เรากดว่าถ้าสีโอเคก็ให้กดเครื่องหมายย้อนกลับนี้ออกไปนะคะ ถ้าจะคลีนก็คือให้กดโอเคนะคะ ถ้าสมมติว่าสีเราออกไม่ครบเขาก็จะ cleaning mode แบบนี้นะคะ นี่เป็นวิธีทั้งเช็คกระดาษ เช็คลายเส้นนะคะ เป็นวิธีเช็คลายเส้นแล้วก็วิธีคลีนด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในโหมดคลีนนะคะ เขาก็จะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มเปิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมก็มาแนะนำขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการเทสลายเส้นเครื่องปริ้นยี่ห้อ Deli นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ